สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการวัด LED ที่ถูกต้องนะครับ การจะวัดอย่างถูกต้องได้นี่ต้องรู้สองอย่างครับผม หนึ่งก็คือสเปคของมัลติมิเตอร์นะครับ สองก็คือสเปคของ LED นะครับ สเปคของมัลติมิเตอร์ที่ควรทราบก็คือนะครับ อขอพูดถึงเรื่อง LED ก่อนนะครับผม LED เนี่ยมันจะต่างกับไดโอดอยู่นะครับ ไดโอดเนี่ยถูกออกแบบให้ทนกระแสนะครับ ส่วน LED นะครับ ออกแบบให้กินไฟน้อยครับผม ประหยัดไฟนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ย่านวัดวัด LED กับวัดไดโอดนี่มันจะจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าเข้าใจข้อนี้ นี่ครับพูดถึงมิเตอร์บ้างนะครับ ถ้าวัดไดโอดเราจะใช้ย่านวัดคูณหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันทนทนกระแสได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวัด LED นี่เราจะใช้คูณสิบนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ที่ย่านคูณสิบเนี่ยมันกระจายกระแสออกมาได้ สิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ควรจะใช้วัด LED ด้วย มันไม่สูงเกินไปนะครับ ถ้าเราใช้ย่านวัดคูณหนึ่งเนี่ยมันจะปล่อยกระแสออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ มันมันจะสูงเกินไปครับผม เรามาดูตารางนี้นะครับ นี่ครับผมสำหรับ LED ห้า มิลลิเมตรนะครับ คิดว่าสามารถใช้ได้กับ LED ขนาด สาม มิลลิเมตรได้ด้วยนะครับ นี่ครับผม แรงดันกระแส กระแสแรงดัน forward ก็ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ เราใช้ปรับไปที่ย่าน สิบห้า มิลลิแอมป์ก็คือคูณสิบ สิบห้า มิลลิแอมป์ก็น่าจะปลอดภัยนะครับผม แล้วก็เหมาะสม ถ้าเราไปใช้ย่านวัดคูณหนึ่งนะครับผม มันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ มันจะต่างกับห่างกับกระแส forward เยอะเลยนะครับ มันจะหลายเท่าเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับผม เราก็ควรจะใช้ย่านวัดคูณสิบก่อนนะครับผม ถ้ามันมันไม่สว่างหรือมันยังไงเนี่ยครับก็ค่อยใช้คูณหนึ่งลองดูครับ นี่นะครับผม เวลาที่เราวัด LED เนี่ยมันจะมีแต่ละสีเนี่ยมันจะมีแรงดันตกค่อมนะครับ V นี่นะครับผม อย่างเช่นสีสีเหลืองกันแล้วกัน ค่าทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ค่าสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ แม็ก พวกสีขาวนี่จะใช้แรงดันตกค่อมสูงนะครับ สามจุดสอง สามจุดสี่ นะครับ แต่ที่เราจะใช้ทดสอบนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงน่าจะอยู่ช่องแรกครับผม ขออันนี้ไม่ชัดเดี๋ยวขอดูแป๊บ ช่องแรกน่าจะเป็นสีแดงครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ นี่ LED ขนาด ห้ามิลลิเมตรครับผม อันนี้ก็คือ ขายาวๆนี่คือขาบวกนะครับผม ขาลบก็คือขาที่เป็นขาสั้น แล้วก็ขาลบข้างในชิ้นโลหะมันจะใหญ่กว่านะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายนะครับ การวัด LED นอกจากวัดดีเสียแล้วเรายังดูสเปคอื่นๆได้ด้วยนะครับ เราจะใช้ คูณสิบนะครับผม เราจะซิลิโอมก่อนวัดนะครับ เพื่อให้ค่าที่วัดมันถูกต้อง เพราะเราจะทำการวัดค่าอื่นๆด้วย นะครับ ซีโร่โอห์มเรียบร้อยนะครับ ขาบวก ขาบวกคือขายาวนะครับ ไฟบวกออกจากมิเตอร์ก็คือสายสีดำนะครับผม นี่ครับ ไฟลบ ก็คือขาสั้นเนี่ยขาลบก็คือสีแดงนะครับผม เพราะว่าไฟออกจากมิเตอร์นี่ก็คือสายสีแดงก็คือไฟลบนะครับ นี่ครับผมจะเป็นการ forward bias นะครับ จะทำให้ LED สว่างนะครับ ทีนี้ เราก็ดูค่านะครับผมดูค่าในหน้าจอเราตั้งคูณสิบใช่ไหมครับ สเปค LED อื่นๆที่เราจำเป็นต้องทราบนะครับ แรงดันตกค่อม LED นะครับ เราจะหาแรงดันตกค่อม LED นะครับ ดูที่สเกล แอล วี นะครับ แอล วี ค่าเต็มสเกลก็คือสามโวลต์นะครับ สามโวลต์ สองโวลต์ หนึ่งโวลต์ ศูนย์โวลต์นะครับ นี่เราอ่านได้เริ่มจากศูนย์นะครับ เกือบประมาณ อ่ะ ขอไม่อ่านละเอียดนะครับผมประมาณเกือบสองโวลต์ก็แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ก็แล้วกันนะครับ แรงดันตกค่อม LED นะครับ ทีนี้เรารู้แรงดันตกค่อม LED แล้วเราสามารถรู้กระแส forward ของ LED นะครับ กระแส forward LED ได้อ่านที่สเกล แอล ไอ นะครับผมใช้สเกล แอล ไอ เนี่ยครับ เริ่มจากศูนย์ ห้า สิบ แล้วก็สิบห้า อันนี้ได้ประมาณห้า ห้ามิลลิแอมป์กว่าๆนะครับ เพราะว่านี่ ย่านคูณสิบเนี่ย จ่ายกระแสออกมาสิบห้ามิลลิแอมป์นะครับ หน้าปัดที่เราอ่านก็เริ่มจากศูนย์ถึง สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นสามารถอ่านค่า ออกมาเป็นหน่วยมิลลิแอมป์ได้โดยตรงครับ ก็จะได้ ห้ามิลลิแอมป์กว่าๆนะครับ นี่คือกระแส forward นะครับผม ทีนี้เรามาดูสีอื่นกันบ้างครับ ดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ขาลบอยู่ตรงนี้ ขาลบคือโลหะชิ้นใหญ่อยู่ข้างในเนี่ยครับผม สายสีแดงคือไฟลบ นะครับ นี่ LED ตัวใหญ่นะครับ LED ตัวใหญ่นี้ อ่านค่าแรงดันตกค่อม LED ได้ สีแดงเหมือนกันนะครับผม ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เกือบสองครับผมอาจจะเป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ ขอไม่อ่านละเอียดครับ แล้วก็กระแส กระแส forward นะครับผม อันนี้ กระแส forward ก็อ่านตรงสเกล แอล ไอ ครับ ศูนย์ ห้า สิบ ก็จะได้เป็นเป็นประมาณหกมิลลิแอมป์ครับผม ทีนี้เราจะปรับย่านตัวนี้สังเกตว่ามันจะ มันจะยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับผม เราจะปรับไปที่คูณหนึ่งนะครับ สำหรับตัวใหญ่นี่ขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับ เห็นไหมครับ คูณหนึ่งแล้วมันจะสว่างขึ้นนะครับผม แรงดันตกคอมก็ได้ประมาณ สูงขึ้นมานิดครับผมประมาณสอง นะครับ ทีนี้กระแส forward คูณหนึ่งนี่ก็คือกระแสที่จ่ายออกมานี่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์เราต้องคูณสิบครับผมสเกลมาสิบห้าใช่ไหม อันนี้ก็ห้า ห้าก็จะเป็นห้าสิบมิลลิแอมป์ครับ อันนี้สว่างมากครับผม ต้องไปดูสเปค LED นะครับว่า ห้าสิบมิลลิแอมป์เนี่ยประมาณห้าสิบมิลลิแอมป์เนี่ย มันเกินสเปคหรือเปล่ามันสว่างมากเลยนะครับผมตัวนี้ ถือว่ากระแส เยอะเกินไปหรือเปล่าห้าสิบมิลลิแอมป์ครับ สำหรับ LED สว่างมากครับผม อันนี้คือปรับไปที่สิบห้ามิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็ต้องลงลึกในรายละเอียดครับผมสเปค มาดู LED สีเขียวกันบ้างครับ ว่าค่าแรงดันตกค่อม และกระแส forward มันจะเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับผมตั้งไปที่คูณสิบ เราก็ดูสเกล แอล วี นะครับ แอล วี อยู่นี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง วันนี้ก็ สองจุดห้า นะครับตรงนี้ เหลือประมาณ สองจุดหนึ่ง สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดสาม กว่าๆครับผม ประมาณ สองจุดสาม โวลต์สำหรับสีเขียวนะครับ กระแส forward ก็ดูตรงสเกล แอล ไอ นะครับ สีเขียวนี่กินกระแส สิบห้า อยู่นี่ สิบ อยู่นี่ ห้า อยู่นี่นะครับ ก็ สาม สี่ สี่ ประมาณ สี่ มิลลิแอมป์ครับผม มันจะน้อยกว่าตัวสีเขียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ Data Sheet ของมันโดยตรงนะครับผม LED ซื้อมาจากบ้านหม้อนะครับผม แต่ตัวนี้ตารางตัวนี้จะเป็นตารางของเอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ สีเหลืองแรงดันตกค่อม ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสาม เมื่อกี้เราเราเราได้ เราได้สองกว่าๆนะครับผม ก็ถือว่าถูกต้อง